ดูดวงชาวราศีเมถุน พ้นวันที่15ธันวา ปู่เตือนแล้วคนนี้มาไม่ดี ครับผมด้วยโชคชะตาบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาปู่มาเตือนครับผมชาวราศีเมถุนระแวดระวังกับทุกสิ่งทุกอย่างชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ การพลิกเปลี่ยนแปลผันพัฒนาในสิ่งที่ใช่การเปลี่ยนแปลงในโชคชะตาดวงชะตานี้ใช่กลัวใครเสียที่ไหนอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มปีศาจหมู่มารคนคิดร้ายใส่ร้ายป้ายสีปู่เห็นถึงมาเตือนครับผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนาพ้นวันที่15ไปจะมีเกณฑ์ชะตาการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงชะตานี้จะได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบสิ่งที่เป็นครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุข2ถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นการเก็บเกี่ยวผลผลิตนำพาซึ่งความสำเร็จ10ถ้วยทองมันเกิดขึ้นเตรียมตัวเฮลั่นรับทรัพย์โดยโชคโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆข่าววิวาข่าวมงคลขึ้นมาทันทีทันใด เกณฑ์ชะตาการทะเลาะวิวาทเกิดขึ้นในดวงชะตาบอกได้เลยว่ากำลังจะเข้ามาให้ท่านระแวดระวังอย่าปะทะกับใครมันเสียเวลาเปล่า มีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกั้นแทบจะทนไม่ไหวการส่งมอบถ้วยทองบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน3ถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆข่าววิวาข่าวมงคลอัศวินขี่ม้าถือดาบปราบประหารศัตรูหมู่มารปราบศัตรูให้เหี้ยนเตียน ด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่ดวงชะตานี้พร้อมที่จะไฟพร้อมที่จะต่อสู้พร้อมที่จะแข่งแย่งชิงดีเพราะฉะนั้นท่านต้องดูให้ดีว่าคนคนไหนจริงใจและไม่จริงใจ นะครับผมไม่ใช่พูดคำสองคำบอกคนคนนี้จริงใจสุดชีวิตจริงใจสุดหัวใจไม่ทำอย่างนั้นเด็ดขาดท่านต้องดูให้ลึกซึ้งนะครับใช้ sixth sense ของท่านดูเรื่องราวต่างๆอัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นให้ยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนา The Fool บังเกิดขึ้นในโชคชะตาการพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบสิ่งที่เป็นสิ่งที่จะนำพาซึ่งความสำเร็จเป็นไปตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักร Wheel of Fortune หมุนเวียนแปรเปลี่ยนแปรผันดวงชะตานี้จะเกิดความตั้งมั่น จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองเมื่อถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาแต่ยังไงก็แล้วแต่ก็ต้องทำตามกฎบ้านกฎเมืองกฎสวรรค์กฎนรกกฎโลกแห่งวิญญาณโชคชะตาด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกรนี้จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด การพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบสิ่งที่เป็นสิ่งที่จะนำพาซึ่งความสำเร็จการส่งมอบเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆซ้าย3ดาวขวา3ดาวตั้งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า The Emerald นักรบกล้าได้กล้าเสีย ให้ท่านวางแบบแผนประเพณีมองการไกลถึงอนาคตให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดสายยานทวยเทพนำพาซึ่งความสำเร็จ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาปัญหาต่างๆเบื่อได้ นะผมโชคชะตานี้มาจากสวรรค์ยันฟ้าลงมาเกิดเพราะฉะนั้นดวงชะตานี้ใช่ธรรมดาซะที่ไหน อย่างจัดหนักจัดเต็ม แสงสว่างเดอะซันบังเกิดปักธงรอเตรียมตัวซื้อบ้านซื้อรถในตำแหน่งดวงชะตา ดวงชะตานี้ลื่นเริงสุขสันต์หรรษาเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นอัศวินขี่ม้าส่งมอบเหรียญทอง ให้ยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่างในเกณฑ์ชะตาการพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาในสิ่งที่ใช่ ตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชค นะผมดวงชะตานี้ปัญหาต่างๆต้องรีบแก้ไข ตกตำแหน่ง3เหรียญดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชค ในหัวมีแต่เรื่องเงินในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่างนะผมดวงชะตานี้ใช่ธรรมดาซิที่ไหน นะมาถึงเวลาคาวบุญกุศลวาสนาของท่านแล้ว จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาที่จะเปิดรับทรัพย์โดยโชค อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Super Thanks Super Sticker ให้ทิปให้ค่าครูหมอซันได้ท้ายคลิปรับฟังชาวราศีเมถุนจะเกิดอะไรบ้าง
ดวงชะตาชาวราศีเมถุนประจำเดือนนี้ เดือนนี้สำหรับชาวราศีเมถุนถือเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนผ่านที่น่าสนใจ เปรียบเสมือนนักเดินทางที่กำลังยืนอยู่บนสะพานเชื่อมระหว่างสองฝั่งแม่น้ำ ฝั่งหนึ่งคือสิ่งที่คุ้นเคย อีกฝั่งหนึ่งคือโอกาสใหม่ที่รอคอยอยู่ พลังงานของเดือนนี้จะผลักดันให้คุณต้องตัดสินใจและเคลื่อนไหวมากขึ้น โดยเฉพาะใน 3 ด้านสำคัญที่จะส่งผลต่อชีวิตของคุณอย่างชัดเจน ด้านการงาน ช่วงเวลาแห่งการพิสูจน์ตัวเอง เดือนนี้ด้านการงานของชาวราศีเมถุนจะเข้าสู่ช่วงที่ต้องใช้ความสามารถในการสื่อสาร และการประสานงานอย่างเต็มที่ ซึ่งนับเป็นจุดแข็งตามธรรมชาติของคุณอยู่แล้ว แต่ครั้งนี้จะต้องใช้มันในระดับที่ลึกซึ้งและซับซ้อนกว่าที่เคย คุณอาจพบว่าตัวเองถูกมอบหมายให้เป็นสื่อกลางในโครงการสำคัญ หรือต้องเจรจาต่อรองในเรื่องที่มีผลกระทบกว้างขวาง ลองจินตนาการว่าคุณเป็นหัวหน้าทีมที่ต้องนำเสนอโครงการใหม่ต่อผู้บริหารระดับสูง โครงการนี้คุณทำงานมาหลายเดือนแล้ว และเดือนนี้คือเวลาที่ต้องนำเสนอผลลัพธ์ จังหวะดวงช่วงครึ่งแรกของเดือนจะเอื้ออำนวยให้การนำเสนอของคุณราบรื่น คำพูดของคุณจะมีน้ำหนักและโน้มน้าวใจได้ง่าย ผู้ฟังจะตั้งใจรับฟังและเห็นคุณค่าในแนวคิดของคุณ นี่คือช่วงเวลาทองที่ควรใช้ประโยชน์ให้คุ้มค่า อย่างไรก็ตามหลังจากวันที่ 15 เป็นต้นไป บรรยากาศในที่ทำงานอาจเริ่มมีความตึงเครียดเพิ่มขึ้น อาจเกิดความเห็นไม่ตรงกันในทีม หรือมีผู้ร่วมงานที่แสดงอาการไม่พอใจ คุณอาจรู้สึกเหมือนกำลังถูกดึงไปหลายทิศทางพร้อมกันหมด วันหนึ่งต้องจัดการกับลูกค้าที่เรียกร้อง อีกวันหนึ่งต้องระงับความขัดแย้งภายในทีม ขณะเดียวกันก็ต้องรักษาคุณภาพงานให้ได้มาตรฐาน สิ่งสำคัญในช่วงนี้คือการรักษาสมดุล และอย่าให้อารมณ์เข้ามาครอบงำการตัดสินใจ ชาวราศีเมถุนมักมีแนวโน้มคิดหลายเรื่องพร้อมกันจนบางครั้งก็รู้สึกสับสน เดือนนี้คุณต้องฝึกโฟกัสให้ดี ทำทีละอย่างให้เสร็จสิ้นก่อนจึงไปจัดการเรื่องอื่น อย่าตอบรับงานมากเกินไปจนทำไม่ทัน เพราะอาจส่งผลเสียต่อชื่อเสียงที่คุณสร้างมา สำหรับคนที่กำลังหางานหรือคิดจะเปลี่ยนงาน เดือนนี้มีโอกาสดีในช่วงสัปดาห์แรกถึงสัปดาห์ที่ 2 คุณอาจได้รับการติดต่อจากนายจ้างที่สนใจ หรือเพื่อนเก่ามาชวนไปร่วมงานที่บริษัทของเขา อย่าปฏิเสธโอกาสเหล่านี้เพราะคิดว่ายังไม่พร้อม บางทีโอกาสที่ดีที่สุดก็มักมาในเวลาที่เราไม่คาดคิด ด้านการเงิน การจัดการอย่างรอบคอบคือกุญแจสำคัญ ด้านการเงินของชาวราศีเมถุนในเดือนนี้อยู่ในภาวะที่ต้องใช้ความระมัดระวัง และวางแผนอย่างรอบคอบ รายได้ของคุณโดยรวมอยู่ในเกณฑ์คงที่และมั่นคง อาจมีเงินพิเศษเข้ามาบ้างจากโบนัสประจำปี หรือค่าคอมมิชชั่นจากงานที่ทำสำเร็จ แต่ขณะเดียวกันรายจ่ายก็มีแนวโน้มสูงขึ้นตามไปด้วย โดยเฉพาะค่าใช้จ่ายที่ไม่ได้วางแผนไว้ ยกตัวอย่างเช่น คุณอาจวางแผนไว้ว่าจะใช้เงินเพียง 5,000 บาท ในการซื้อของขวัญปีใหม่ให้เพื่อนและครอบครัว แต่พอไปถึงห้างสรรพสินค้า เห็นสินค้าลดราคา เห็นของสวยของน่ารัก ก็เริ่มซื้อเพิ่ม ซื้อไปเรื่อยๆ จนกลายเป็น 10,000 บาทโดยไม่รู้ตัว นี่คือกับดักที่ชาวราศีเมถุนต้องระวังให้มากในเดือนนี้ เพราะคุณมีแนวโน้มตัดสินใจซื้อของตามอารมณ์มากกว่าใช้เหตุผล นอกจากนี้ยังอาจมีเพื่อนหรือคนใกล้ชิดมาขอยืมเงิน หรือชวนลงทุนในโครงการที่ฟังดูน่าสนใจ ในช่วงเวลานี้คุณต้องใช้สติและวิจารณญาณอย่างเต็มที่ อย่าปล่อยให้ความเป็นมิตรหรือน้ำใจทำให้คุณตัดสินใจผิดพลาด ถ้าจะให้หรือให้ยืม ต้องทำในวงเงินที่สูญเสียไปแล้วไม่เสียดาย และไม่กระทบต่อแผนการเงินหลักของคุณ ส่วนเรื่องการลงทุนเดือนนี้ไม่ใช่เวลาที่เหมาะจะเสี่ยงสูง ควรถือหุ้นหรือสินทรัพย์ที่มีอยู่แล้วให้มั่นคง อย่าเพิ่งขาย อย่าเพิ่งโยกย้าย รอให้ผ่านช่วงปลายเดือนไปก่อน ถ้าจะลงทุนเพิ่มควรเลือกตราสารที่มีความเสี่ยงต่ำ เน้นความมั่นคงมากกว่าผลตอบแทนสูง เช่นกองทุนตลาดเงิน พันธบัตรรัฐบาล หรือเงินฝากประจำ สิ่งที่ควรทำในเดือนนี้คือการทบทวนรายจ่ายประจำและหาทางลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นออก อาจเป็นการยกเลิกบริการสมาชิกที่ไม่ค่อยได้ใช้ ลดการสั่งอาหารเดลิเวอรี่ หันมาทำอาหารเองมากขึ้น หรือใช้ระบบขนส่งสาธารณะแทนการขับรถส่วนตัว การออมเล็กออมน้อยในช่วงนี้จะสะสมเป็นจำนวนมากภายหลัง และจะเป็นเงินทุนสำรองที่มีค่ามากในช่วงต้นปีหน้า ด้านความรัก การสื่อสารคือหัวใจของความสัมพันธ์สำหรับชาวราศีเมถุนที่มีคู่แล้ว เดือนนี้ความสัมพันธ์ของคุณจะเข้าสู่ช่วงที่ต้องการการสื่อสารอย่างลึกซึ้งและจริงใจมากกว่าทุกครั้ง คู่ของคุณอาจรู้สึกว่าคุณไม่ค่อยอยู่กับเขาเท่าที่ควร ไม่ว่าจะเป็นเพราะงานยุ่ง ใจคิดถึงหลายเรื่อง หรือแม้แต่ตอนที่อยู่ด้วยกันก็ยังเล่นโทรศัพท์อยู่ตลอดเวลา ความรู้สึกห่างเหินนี้ถ้าปล่อยไว้นาน อาจพัฒนาไปเป็นความขัดแย้งได้ ลองนึกภาพว่าคุณกับคู่นั่งทานข้าวเย็นด้วยกัน แต่ตลอดมื้อคุณก็จับโทรศัพท์อยู่ ตอบข้อความงาน ดูโซเชียลมีเดีย ในขณะที่คู่ของคุณพยายามพูดคุยถามไถ่เรื่องต่างๆ คุณก็ตอบไปตามกามด้วยใจที่ไม่อยู่กับเขา บรรยากาศแบบนี้ถ้าเกิดขึ้นบ่อยๆ จะทำให้อีกฝ่ายรู้สึกไม่มีค่า รู้สึกว่าตัวเองไม่สำคัญพอในชีวิตคุณ สิ่งที่คุณต้องทำคือการสร้างคุณภาพเวลาที่อยู่ด้วยกัน ไม่ใช่แค่อยู่ใกล้กัน แต่ต้องอยู่อย่างมีสติ มีจิตใจให้กัน ในช่วงสุดสัปดาห์ลองปิดโทรศัพท์หรือวางห่างๆ แล้วทำอะไรสักอย่างร่วมกันที่ทั้งคู่ชอบ อาจเป็นการดูหนังทำอาหาร เดินเล่นในสวนสาธารณะ หรือแม้แต่การนั่งคุยกันอย่างจริงจัง พูดถึงความรู้สึก ความฝัน และสิ่งที่กังวล การสื่อสารแบบลึกซึ้งเหล่านี้จะทำให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นขึ้น อีกประเด็นสำคัญคือเรื่องการจัดการความคาดหวังของกันและกัน ชาวราศีเมถุนมักมีการคิดเร็วและเปลี่ยนใจเร็ว บางทีคุณอาจตกลงกับคู่ไว้ว่าจะทำอะไรสักอย่าง แต่พอถึงเวลาก็อยากทำอย่างอื่นแทน หรือบางทีก็ลืมไปเลย สิ่งนี้อาจทำให้อีกฝ่ายผิดหวังและโกรธได้ เดือนนี้ลองฝึกจดบันทึกสิ่งที่ตกลงกันไว้ และพยายามทำตามให้ได้ หรือถ้าต้องเปลี่ยนแปลงก็ต้องสื่อสารล่วงหน้า และอธิบายเหตุผลอย่างชัดเจน สำหรับชาวราศีเมถุนที่ยังโสดอยู่ เดือนนี้ดวงความรักของคุณค่อนข้างดี โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือน คุณจะมีเสน่ห์ที่ดึงดูดคนอื่นได้โดยไม่ต้องตั้งใจ บุคลิกที่ร่าเริงสดใส ชอบพูดคุย และมีความคิดที่น่าสนใจ จะทำให้คุณเป็นที่สังเกตในงานสังสรรค์หรือการรวมตัวของเพื่อนๆ คุณอาจได้พบกับใครสักคนในสถานที่ที่ไม่คาดคิด อาจเป็นในงานเลี้ยงปีใหม่ของบริษัท ในคอร์สเรียนหรือเวิร์กช็อปที่เข้าไป หรือแม้แต่ในร้านกาแฟที่มักไปนั่งทำงาน คนคนนี้อาจไม่ใช่คนที่คุณจะรู้สึกตกหลุมรักทันที แต่จะเป็นคนที่เมื่อคุยกันไปคุยกันมา คุณจะรู้สึกว่าถูกคอ คุยรู้เรื่องและอยากพูดคุยต่อไปเรื่อยๆ อย่างไรก็ตาม อย่าเพิ่งรีบเร่งในการตัดสินใจหรือกระโจนเข้าไปในความสัมพันธ์เร็วเกินไป เนื่องจากราศีเมถุนเป็นราศีที่เปลี่ยนแปลงเร็ว คุณอาจรู้สึกชอบวันนี้ แต่พอสัปดาห์หน้าก็เฉยชาไปแล้ว ให้เวลากับตัวเองในการสำรวจความรู้สึกอย่างละเอียด ถามตัวเองว่าสิ่งที่ดึงดูดคุณนั้นเป็นเพียงความหลงไหลชั่วคราว หรือความสนใจที่มีพื้นฐานแข็งแรงจริง ๆ นอกจากนี้คุณอาจได้รับการแอบชอบหรือสารภาพกับคนที่ไม่คาดคิด อาจเป็นเพื่อนร่วมงาน เพื่อนเก่าสมัยเรียน หรือคนที่รู้จักกันมานานแต่ไม่เคยคิดในแบบนั้น สิ่งนี้อาจทำให้คุณประหลาดใจและสับสนได้ อย่าเพิ่งตอบรับหรือปฏิเสธในทันที ขอเวลาคิดก่อน เพราะการตัดสินใจด้วยอารมณ์อาจนำไปสู่ความสัมพันธ์ที่ไม่ยั่งยืน สิ่งสำคัญสำหรับคนโสดในเดือนนี้คือการเปิดใจและเปิดโอกาสให้กับตัวเอง ออกไปพบปะผู้คนมากขึ้น เข้าร่วมกิจกรรมที่สนใจ ยิ่งคุณขยับออกจากโซนสบายมากเท่าไหร่ โอกาสที่จะได้พบคนที่ใช่ก็ยิ่งสูงขึ้นเท่านั้น แต่อย่าลืมว่าความรักที่ดีนั้นต้องเริ่มจากการรักตัวเองก่อน คุณต้องรู้ว่าคุณต้องการอะไรในความสัมพันธ์ มีมาตรฐานและขอบเขตที่ชัดเจน แล้วความรักที่ดีจะเดินเข้ามาหาคุณโดยธรรมชาติเอง เดือนนี้โดยรวมแล้วเป็นเดือนที่ท้าทาย แต่ก็เต็มไปด้วยโอกาสสำหรับชาวราศีเมถุนที่พร้อมจะเผชิญหน้ากับการเปลี่ยนแปลง ใช้ปัญญาในการตัดสินใจและรักษาสมดุลในทุกด้านของชีวิต คุณจะสามารถผ่านพ้นเดือนนี้ไปได้อย่างสวยงาม และเปิดทางสู่ปีใหม่ที่สดใสและเต็มไปด้วยความหวัง
ดวงชะตาราศีเมถุนประจำเดือนนี้ เดือนนี้สำหรับชาวราศีเมถุน เปรียบเสมือนช่วงเวลาแห่งการปรับเปลี่ยนและการเตรียมพร้อม ดังใบไม้ที่กำลังเปลี่ยนสีก่อนจะเข้าสู่ฤดูกาลใหม่ พลังงานของท้องฟ้าในช่วงนี้ กระตุ้นให้คุณต้องคิดทบทวนสิ่งที่ผ่านมาตลอดทั้งปี และวางแผนสำหรับจุดเริ่มต้นใหม่ที่กำลังจะมาถึง บรรยากาศโดยรวมของเดือนนี้ เต็มไปด้วยความหวังปนกับความท้าทาย ต้องการทั้งความอดทน และความยืดหยุ่นในการรับมือกับสถานการณ์ต่างๆ ที่เข้ามา ด้านการงานและหน้าที่การงาน เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีเมถุน จะรู้สึกได้ถึงแรงกดดันในด้านการงานอย่างชัดเจน คุณอาจพบว่าตัวเองต้องรับมือกับงานที่เพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณ โดยเฉพาะในช่วงต้นเดือนที่บรรยากาศในที่ทำงานค่อนข้างตึงเครียด อาจมีโปรเจกต์ที่ต้องรีบปิดให้ทันสิ้นปี หรือมีการประเมินผลงานประจำปี ที่ทำให้คุณต้องพิสูจน์ความสามารถของตัวเอง ลองจินตนาการว่าคุณเป็นพนักงานฝ่ายการตลาด ในเดือนนี้คุณอาจได้รับมอบหมายให้จัดทำแคมเปญปีใหม่ที่ต้องนำเสนอภายใน 2 สัปดาห์ ขณะเดียวกันยังต้องสรุปผลงานทั้งปีให้ผู้บริหารทำให้ต้องทำงานล่วงเวลาบ่อยครั้ง หรือหากคุณเป็นเจ้าของธุรกิจ ช่วงนี้อาจต้องจัดการกับยอดขายที่ผันผวน พนักงานที่ลาพักร้อนช่วงปลายปี และการวางแผนสต็อกสินค้าสำหรับช่วงเทศกาล สิ่งสำคัญคือคุณต้องรู้จักจัดลำดับความสำคัญของงาน อย่าพยายามทำทุกอย่างให้สำเร็จในคราวเดียว การมอบหมายงานให้ผู้อื่น หรือการขอความช่วยเหลือ ไม่ได้หมายความว่าคุณอ่อนแอ แต่เป็นสัญญาณของความฉลาดในการบริหารจัดการ ช่วงกลางเดือนเป็นจังหวะที่ดีสำหรับการนำเสนอไอเดียใหม่ๆ หรือการเจรจาต่อรองเรื่องสวัสดิการกับหัวหน้างาน เพราะเป็นช่วงที่ผู้บริหารกำลังพิจารณางบประมาณและแผนงานสำหรับปีหน้า อย่างไรก็ตาม คุณต้องระวังเรื่องความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงาน อาจมีความเข้าใจผิด หรือการสื่อสารที่ไม่ราบรื่นเกิดขึ้น โดยเฉพาะในช่วงสัปดาห์ที่ 3 ของเดือน หากมีข้อขัดแย้ง ให้พยายามแก้ไขด้วยการพูดคุยอย่างตรงไปตรงมาแต่สุภาพ อย่าปล่อยให้ปัญหาสะสมจนลุกลามใหญ่โตสำหรับผู้ที่กำลังมองหางานใหม่ หรือพิจารณาเปลี่ยนงาน ช่วงปลายเดือนจะมีโอกาสดีเข้ามา อาจได้รับการติดต่อจากบริษัทที่น่าสนใจ หรือมีคนแนะนำตำแหน่งงานที่เหมาะสม ด้านการเงินและทรัพย์สิน เรื่องการเงินในเดือนนี้ต้องการความระมัดระวังเป็นพิเศษ ช่วงปลายปีมักเป็นช่วงที่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นมากมาย ทั้งของขวัญปีใหม่ การเดินทางท่องเที่ยว งานเลี้ยงสังสรรค์ และการซื้อของตกแต่งบ้านรับเทศกาล ชาวราศีเมถุนที่ชอบความหลากหลายและความเปลี่ยนแปลง อาจรู้สึกอยากจับจ่ายใช้สอยมากกว่าปกติ แต่ต้องระวังอย่าให้อารมณ์ชั่วครู่นำไปสู่การใช้เงินเกินตัว ยกตัวอย่างเช่น คุณอาจเห็นโปรโมชั่นลดราคาสินค้าแบรนด์เนมที่ชอบลดราคา 50%และรู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ไม่ควรพลาด แต่ก่อนจะตัดสินใจซื้อ ควรถามตัวเองว่าจำเป็นหรือเป็นเพียงความต้องการชั่วคราว หากเงินที่จะใช้ไปนั้นทำให้บัญชีธนาคารหมดเกลี้ยง หรือต้องใช้บัตรเครดิตแบบผ่อนชำระ อาจต้องพิจารณาใหม่ การลงทุนในช่วงนี้ควรทำด้วยความรอบคอบ หากคุณมีแผนจะซื้อหุ้น หรือลงทุนในธุรกิจใหม่ ให้หาข้อมูลให้ครบถ้วน และปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ อย่าตัดสินใจเพียงเพราะคำชักชวนจากเพื่อน หรือโฆษณาที่ดูน่าสนใจ ช่วงนี้อาจมีโอกาสทางการเงินที่มาพร้อมกับความเสี่ยงสูง การไตร่ตรองอย่างรอบคอบ จะช่วยให้คุณหลีกเลี่ยงการสูญเสียที่ไม่จำเป็น ในด้านบวก คุณอาจได้รับเงินพิเศษจากโบนัสประจำปี หรือมีรายได้เสริมจากงานพาร์ทไทม์ การขายของที่ไม่ใช้แล้ว หรือผลตอบแทนจากการลงทุนก่อนหน้านี้ เงินส่วนนี้ควรนำมาจัดสรรอย่างชาญฉลาด แนะนำให้แบ่งเป็นสัดส่วนเช่น 50%เก็บออมหรือชำระหนี้ 30%ใช้จ่ายตามความจำเป็น และ 20%เป็นเงินสำหรับความสุขส่วนตัว สำหรับผู้ที่มีหนี้สิน เดือนนี้เป็นเวลาที่ดีในการวางแผนปิดหนี้ หรือปรับโครงสร้างหนี้ใหม่ อาจพิจารณารวมหนี้หลายแหล่งมาเป็นที่เดียวเพื่อลดอัตราดอกเบี้ย หรือเจรจากับเจ้าหนี้เพื่อขอผ่อนชำระแบบที่จัดการได้ง่ายขึ้น การวางรากฐานทางการเงินที่มั่นคงในช่วงปลายปี จะช่วยให้คุณเริ่มต้นปีใหม่อย่างราบรื่น ด้านความรักและความสัมพันธ์สำหรับชาวราศีเมถุนที่มีคู่แล้ว เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ต้องใส่ใจความสัมพันธ์มากขึ้น ความยุ่งวุ่นวายในการทำงาน และความเครียดจากเรื่องการเงินอาจส่งผลให้คุณมีเวลาให้กับคนรักน้อยลง การสื่อสารอาจติดขัด เพราะทั้งสองฝ่ายต่างมีภาระหน้าที่ของตัวเอง บางคู่อาจพบว่าตัวเองทะเลาะกันบ่อยขึ้นเรื่องเล็กๆ น้อยๆ เช่น ไม่ตอบข้อความทันที ลืมนัดหมาย หรือไม่ให้ความสนใจเท่าที่ควร ลองนึกภาพคู่รักที่ทั้งสองคนทำงานหนักตลอดสัปดาห์ เมื่อถึงวันหยุดก็ต่างคนต่างนอนเพื่อพักผ่อน ไม่มีเวลาพูดคุยหรือทำกิจกรรมร่วมกันเหมือนก่อน ความห่างเหินแบบนี้หากปล่อยทิ้งไว้นานอาจนำไปสู่ปัญหาใหญ่ได้ สิ่งที่ควรทำคือตั้งใจสร้างช่วงเวลาพิเศษให้กัน แม้จะเป็นการรับประทานอาหารเย็นด้วยกันโดยไม่เล่นโทรศัพท์ หรือนั่งพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้สึกก่อนนอนสักครึ่งชั่วโมง การแสดงความเอาใจใส่ผ่านการกระทำเล็กๆ น้อยๆ มีค่ามากกว่าของขวัญราคาแพง ช่วงกลางเดือนเป็นจังหวะที่เหมาะสมสำหรับการพูดคุยเรื่องอนาคตร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นแผนการแต่งงาน การซื้อบ้าน หรือการมีลูก หากมีข้อขัดแย้งที่ค้างคาอยู่ ควรหาเวลาคุยกันอย่างจริงจัง ไม่หนีหรือหลีกเลี่ยงปัญหา ความจริงใจและความเข้าใจซึ่งกันและกันจะช่วยให้ความสัมพันธ์แข็งแกร่งขึ้น อย่าลืมว่าการประนีประนอมไม่ได้หมายความว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแพ้ แต่เป็นการหาจุดที่ทั้งคู่มีความสุขร่วมกันสำหรับชาวราศีเมถุนที่ยังโสด เดือนนี้มีโอกาสพบรักใหม่ค่อนข้างสูง โดยเฉพาะในช่วงปลายเดือนที่มีงานสังสรรค์ปีใหม่มากมาย คุณอาจพบใครสักคนที่น่าสนใจในงานเลี้ยงของเพื่อน งานปาร์ตี้ของบริษัท หรือแม้แต่ในการเดินทางท่องเที่ยวช่วงปลายปี บุคคลที่จะเข้ามาอาจเป็นคนที่มีความคิดเปิดกว้าง ชอบพูดคุยและมีอารมณ์ขันคล้ายกันกับคุณ อย่างไรก็ตาม อย่าเพิ่งลงลึกเร็วเกินไป ใช้เวลาทำความรู้จักกันอย่างค่อยๆเป็นค่อยไป สังเกตพฤติกรรมและฟังสิ่งที่อีกฝ่ายพูด บางครั้งความตื่นเต้นในช่วงแรกอาจมองข้ามสัญญาณเตือนบางอย่าง หากรู้สึกไม่มั่นใจหรือมีอะไรที่ไม่ลงตัว อย่ากลัวที่จะถอยออกมา การรอคอยคนที่เหมาะสมจริง ๆ ดีกว่ายอมรับใครสักคน เพียงเพราะไม่อยากอยู่คนเดียว สำหรับคนโสดที่กำลังมีใครสักคนอยู่ในใจแต่ยังไม่กล้าเปิดเผยความรู้สึก เดือนนี้อาจเป็นโอกาสที่ดีในการก้าวไปข้างหน้า ลองชวนไปทานอาหารหรือทำกิจกรรมด้วยกันเป็นส่วนตัว ดูปฏิกิริยาตอบรับ หากอีกฝ่ายให้ความสนใจเช่นกัน ก็ค่อยๆ เปิดเผยความรู้สึกอย่างจริงใจ แต่หากได้รับการปฏิเสธ ก็ต้องเรียนรู้ที่จะยอมรับและก้าวต่อไป อย่าปล่อยให้ความรักที่ไม่เกิดขึ้นมาผูกมัดจิตใจ โดยภาพรวมแล้ว เดือนนี้สำหรับชาวราศีเมถุน เป็นช่วงเวลาที่ต้องการทั้งความอดทนและความยืดหยุ่น การรู้จักจัดการกับความกดดัน การใช้เงินอย่างมีสติ และการดูแลความสัมพันธ์อย่างใส่ใจ จะช่วยให้คุณผ่านพ้นเดือนนี้ไปได้อย่างราบรื่น และเตรียมพร้อมสำหรับจุดเริ่มต้นใหม่ในปีหน้า ที่เต็มไปด้วยความหวังและโอกาส จงเชื่อมั่นในตัวเอง รับฟังเสียงหัวใจ และก้าวไปข้างหน้าด้วยความมั่นคง